นี่คือของ Legion Phone นะ Legion Phone <coughs> ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวล่าสุดเลยไอตัวก่อนที่จะมาเป็นตัว2 Pro นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวพี่เลย อันนี้ลูกค้าทำเครื่องตกมานะครับ เนี่ยตกน้ำมานะครับ เห็นปะตัวนี้มันจะมีแผงอยู่ควบคุมอ่ะ จะมีแผงบอร์ดนะครับ แผงบอร์ดจะมีอยู่ประมาณไอ้4จุดครับ4บอร์ด 4บอร์ดเช่นว่าจะมีบอร์ดบนบอร์ดล่าง ก็มีเหมือนพวก ASUS ROG Phone เหมือนกันเด้เลย ส่วนตัวนี้มันไอ้น้ำตะไคร่เขียวกินหมดแล้วครับเนี่ยไม่มีเหลือครับ จออะไรไปหมดครับ อันนี้ประมาณอาการตอนเนี้ยประมาณ 80% ครับ 80-90% คือว่าผมว่าไม่รอดแน่นอนครับ ซึ่งว่าคุ้มไหม ผมว่าไม่คุ้มครับ ซื้อใหม่ดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มือสองเขาขายกันน่าจะไม่เกินประมาณ 12มั้ง12หรือ10แล้วแต่คนเขาขายกันนะ สภาพสวยๆเลยนะ แต่ตอนนี้ผมดูแล้วมันซ่อมมันไม่จบครับ ผมว่าหน้าจอไปหมดแล้วครับ หน้าจอทัชไปหมดแล้วครับ ไม่เหลือ ส่วนบอร์ดนี่ไม่มีอะไรที่จะเอาได้เลยครับ ตัวเนี้ย เดี๋ยวบางทีผมอาจจะส่งให้ลูกค้าเขาคืน แต่ถ้าลูกค้าเขาขายก็ถ้าซื้อได้เต็มที่นะ ผมซื้อ ผมไม่ซื้อทำอะไร ผมซื้อเอาไว้วางไว้เฉยเนี่ยไม่เกิน500 บาท อันนี้ที่ผมจะซื้อนะ สภาพแบบนี้นะครับ ไม่รู้ อันนี้ผมบอกก่อนว่ามันเอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ออนไปหมดทุกอย่างแล้วครับ ดูในชิ้นส่วนข้างใน ฝาหลังแตกด้วยนะ ฝาหลังไม่ใช่ว่าฝาหลังอยู่เฉยอยู่นะ ฝาหลังแตกนะครับไอ้ Legion Phone ผมจะบอกก่อนมันจะเป็นเซรามิกครับ เนี่ยจะเป็นเซรามิกนะเนี่ยเป็นเซรามิกแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยถ้าเป็นเซรามิกอ่ะมันจับกันเป็นตะไคร่เขียว ตะไคร่ขีขาวๆนี้ออกมาเยอะมากครับเนี่ยนี่ให้ดูผมถ่ายให้ดูเลยนะสดๆเลยเดี๋ยวเผื่อเจ้าของเขาไม่เชื่อหรืออะไรก็ว่ากันไปนี่ตามนี้ที่ผมแกะดูเลยนะเนี่ย มันเอาไม่ได้แล้ว หมดทุกอย่างครับ อันนี้รอลูกค้าเขาจะเอายังไง ตามนี้นะส่วนตัวเนี้ย อันนี้เหมือนกันครับ ลงน้ำเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตุนน้องนะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัว18หรือตัว16ผมไม่แน่ใจตัวนี้นะ ของลูกค้าบอกว่าซื้อมาเกือบ40,000อะตัวนี้นะ เดี๋ยวผมแกะแล้วตัวนี้ อันนี้ต้องน่าจะถ้าลูกค้าเขา เขาขาย ก็ตามที่ผมบอกไม่เกิน500 บาทที่ซื้อนะ ประมาณนั้น อันนี้มันไปไม่ได้แล้ว ก็ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะอีกทีกับ ROG Phone 3 ตัวโดนน้ำจะแกะให้หมดเลยวันนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันทิ้งไปมันอาการมันจะช้ำหนักยิ่งกว่าเดิม แต่อันเนี้ยมัน 80 ถึง 90% แล้ว อันนี้ถือว่า <laughs> ส่งไม่ส่งกลับก็ถ้าซื้ออะซื้อไม่เกิน500 บาทนะครับ เพราะว่ามันเอาอะไรไม่ได้แล้ว ตามนี้เนาะ